Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation.
สวัสดีครับเด็ดดวงเล็ก
สวัสดีครับผมเด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค ครับ
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
<laughs> พลาดอีกแล้วครับ
อ่ะฮะเออช่วยช่วยบอกนะมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนแรกนี่ค่าน้ำผ่านไหม
ก็เป็นครั้งที่สอง ตอนแรกค่าน้ำไม่ผ่าน ค่าน้ำไม่ผ่านสักครั้งครับ แต่น้ำหนักได้ทุกครั้ง
อ๋อเหรอ
ครับ
น้ำหนักครั้งสุดท้ายที่เราชั่งอะฮะก่อนก่อนหน้าจะตาชั่งจะปิดอะประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามห้าครับร้อยสามห้ามันได้ได้ตามพิกัดครับ
พอดีเลย อ๋อพอดีเลยแต่ค่าน้ำปริมาณความเข้มข้นปัสสาวะไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับ
สรุปแล้วก็คือก็ต้องไปไปกินน้ำมันเนาะ
ครับก็ต้องกินน้ำเพิ่มครับ
แล้วที่คุณกินน้ำปุ๊บแล้วคุณมาชั่งอีกทีเนี่ยเท่าไหร่
ก็ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้า
ที่จำค่าน้ำได้น้ำหนักได้ร้อยสามสิบเก้าครับ
โอ้นี่ก็คือกินกินน้ำไปแล้วเพิ่มอีกสี่ปอนด์
ใช่ครับ
ในส่วนคู่ต่อสู้ของคุณนะฮะนักรบเป็นไงครับ
ก็พี่เขาก็ผ่านผ่านทั้งสองครับ
แต่รู้สึกว่านักรบจะเป็นคนสุดท้าย
ใช่ครับเขาก็ประมาณอีกห้านาทีตาชั่งจะปิด
ที่ทำน้ำหนักผ่านเลย อือฮะ
เขาเป็นคนผ่านพอดีครับ
คนสุดท้ายเลย
ครับ
บุดบิดเลยนะ
หุดหวิดเหมือนกันครับ
แล้วดูท่าทางเขาเป็นไงเขาแบบลดเยอะไหมคุมน้ำหนักเนี่ยดูดูดู
เขาก็ เขาก็น่าจะลดเยอะครับ เขาก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
นะฮะ อืมจุดนี้เป็นไงครับดูว่าเราจะได้เปรียบไหม
ก็ดูก็สูสีครับ ดูไม่เราไม่น่าจะได้เปรียบเขามากครับ <laughs> เพราะว่าเราก็ทำได้แล้วแค่แบบเราได้กินน้ำตอนตาชั่งปิดแค่นั้นเองครับ
ก็พูดง่ายๆก็พูดง่ายๆคือสี่ปอนด์มันสี่น้ำที่เรากินไปนะ
ครับใช่ครับ
อ่าที่เรากินไป
พูดถึงเรื่องการทำหนักของเราความยากง่ายของตัววันใหญ่กับของตัวลุมพินีเนี่ยอธิบายให้แฟนๆแฟนๆสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพอมามามาชกในส่วนตัววันใหญ่เนี่ยในเรื่องของตัวน้ำหนักมันจะค่อนข้างยากขึ้น
ก็ มันมันอธิบายยากยังจับทางวันใหญ่ยังไม่ถูกครับ แต่ชกวันลุมพินีไม่ไม่เคยมีปัญหาที่ลดน้ำหนักไม่ได้เลยครับ ก็แต่มาวันใหญ่ครั้งที่สองก็ยังทำไม่ได้ครับ ยังจับทางไม่ถูก ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะน้ำหนักตัวเยอะทำให้ขาดน้ำนาน เป็นลดน้ำหนักนานอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเรื่องของตัวพิกัดร้อยสามสิบห้าของเราคิดว่ามันยังทำได้สบายๆอยู่มันอาจจะพลาดที่ครั้งนี้หรือเปล่า
น้ำหนักร้อยสามห้าส่วนตัวผมผมยังทำได้สบายนะครับ แต่ค่าน้ำมันมันสำคัญนะครับ คือต้องไปศึกษาตรงนี้มาใหม่ครับ
อืมก็ยังคงที่จะต้องกลับไปปรับปรุงในเรื่องของ
ใช่ครับ เรื่องของ
มาตรฐานการตรวจน้ำหนักของทางวันใหญ่เนาะอ่ะสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆส่งสารอะไรถึงแฟน
ครับ ก็อ่าผมก็ของกองขอโทษพี่นักรบด้วยครับ อ่ามันผิดพลาดไปแล้ว ขอบคุณที่ยังชกกันครับ แล้วเจอกันบนเวที ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
ๆไปน้องสองคนครับต่อยกันให้สนุกครับผมเป็นแฟนรอเชียร์ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ